มาเรียนรู้การทำปฏิทินจากโปรแกรม Microsoft Publisher เวอร์ชัน2019 อันดับแรกก็คือเปิดโปรแกรม Publisher ขึ้นมา หลังจากนั้นตอนนี้ก็คืออยู่ในหน้าหลัก เลือกตรงหน้าใหม่ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ Built in เพื่อเราจะไปเข้า Template หรือแบบฟอร์มนะครับ ก็เลือกมาแบบฟอร์ม แล้วก็เลื่อนลงมาที่ Calendar หรือปฏิทิน แล้วก็เลือกไป อันนี้แบบปฏิทินก็จะมีให้เราหลาย template หรือหลายแบบให้เราเลือกฟอร์ม blank เสร็จแล้วก็ให้มาดูด้านข้าง one month for per page ก็คือเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็มากำหนดนะครับ ก็คือ set calendar text ก็คือเรากำหนดว่าเริ่มต้นหน้าแรกก็คือมกราปีหน้านะครับ ก็คือปี 2023 แล้วก็สิ้นสุด 12 เดือนก็เดือน December หรือเดือนธันวา ตอบโอเคไป แต่แล้วก็มาดูตอนด้านล่างสุดก็จะมีคำว่า create เขาก็จะกำหนดปฏิทินให้เราทั้ง 12 เดือนขึ้นมา ทั้ง 12 เดือนขึ้นมา เราก็ลองคลิกดู เดือนมกราไปจนถึงเดือนธันวา เราจะกำหนดช่องด้านล่างเนี่ยก็คือจะมีแค่ 5 ช่องนี้นะครับ ถ้ามันมี 6 ช่องเราก็จะตัดออก ก็ทีนี้เราต่อมาก็คือเราก็มาเลือกขอบหรือ margin นะก็คือ margin เราก็เส้นขอบ เส้นสีฟ้าๆเนี่ยเราจะขยับให้มันตาม ก็คือเราจะไปเปลี่ยนที่ Page Design แล้วก็เลือก margin ตรงนี้นะครับ Page Design Margin แล้วก็เลือก Custom คือเราเลือกกำหนดเองนะครับ ข้างล่างด้านล่างนี้นะ Custom นี่ Bottom ก็คือเราเลือกประมาณ 8 เพราะเราต้องการเขียนข้อความอยู่ด้านล่าง ด้านบนก็เอาประมาณ 6 นะครับ ทุกอย่างเอา 6 หมดนะไม่ซ้ายขวาหรือด้านข้างเนี่ยเราเลือก 6 หมด ไม่ได้เอากำหนดอะไรก็คือกำหนดแบบนี้ ทีนี้กำหนดปฏิทินทั้งหมดเนี่ย ถ้าเราใครจะทำปฏิทินแบบนี้ก็ได้นะ โดยจะมีข้อความธรรมะหรือรูปอะไรใส่ด้านข้างนี้ เราก็กำหนดเอาเองนะครับ ก็เรียกว่าจะใส่บทความอะไรนะครับ ด้านข้างที่มีปฏิทินเนี่ย ตอนนี้ก็คือเราจะลบฟอร์มทั้งหมดนะครับ เอาไว้ให้เราโชว์แค่หน้าหลักตรงนี้ แล้วก็ หลังจากที่เราเลือกแล้วเนี่ยถ้าเราจะใส่ข้อความตรงนี้เราก็กำหนดดูว่า จะใส่เท่าไหร่จะกำหนดอย่างไรนะอันนี้ก็คือ อันต่อมาก็คือถ้าเรา จะกำหนดปฏิทินเราจะใส่รูปด้านบน ก็อาจจะเลือกรูปประมาณ8รูป ก็กำหนดช่องเอาว่ามันปฏิทินก็คือประมาณครึ่งหนึ่งของตัวนี้เราก็ขยับปฏิทินมาไว้ตรงครึ่งหนึ่ง หรือเราเลือกกำหนดก็คือการย้ายปฏิทินตารางการย้ายตารางตรงนี้ก็ เอาเมาส์มาชี้ก็จะให้เป็นลูกศรสี่ทิศแบบนี้ก็คลิก แล้วก็ย้าย ให้ไปตรงเส้นสีน้ำเงินนะครับ ย้ายมันก็จะเสมอเส้นน้ำเงินแล้ว เสร็จแล้วก็คือจะย้ายไปให้เต็ม ทีนี้เราก็มาเลือก ว่าด้านบนด้านข้างเนี่ยเราจะใช้ประมาณกี่นิ้วเราก็กำหนดตามนี้นะครับด้านข้างมีกำหนดนิ้วให้ ลักษณะนี้ก็คือขยายอยู่ด้านล่างนี้นะครับขยายข้อความ ก็จะกำหนดอยู่ประมาณ ก็คือจะมีข้อบทความอยู่ประมาณนี้ก็คือใช้ประมาณ2นิ้วครึ่ง นะครับอาจจะประมาณ2นิ้วครึ่ง เราก็ไปเลือกไปที่หน้าหลัก แล้วก็มาที่ เชฟนะครับมาเลือกเชฟเราก็เลือกสี่เหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็มาเลือกประมาณ2นิ้วครึ่งตรงนี้ แล้วก็วาง ช่องนี้เราก็ประมาณวางประมาณนี้ ทางบนอันนี้ก็คือช่อง ระหว่างเขียนวันทีนี้ตรงนี้เราก็เอาออก เอาเส้นสีดำออกแล้วก็เลือก shape fill เราก็มาเลือก no fill ก็คือจะไม่มี ต่อมาก็คือเราก็ลองย้ายปฏิทินให้มันมาเต็ม ก็คลิกอย่างนี้ก่อนแล้วก็ใช้ลูกศรสี่ทิศขยับก็ได้ ใช้ลูกศรสี่ทิศมันจะขยับให้มันได้เต็มแถว ดูเส้นระหว่างนี้นะครับคือเส้นสีน้ำเงินทีนี้ขยับเนี่ยก็เอาเมาส์ไปชี้มุม มันก็จะเป็นลูกศรขึ้นขึ้นลงก็คือเราก็ขยับลาก ทีนี้ ลองลากดูก่อนวางก่อน ทีนี้เราถ้าเราอยากรู้ว่ามันตรงหรือไม่ตรง จะมีวิธีตรวจสอบได้ว่ามันตรงไม่ตรง ก็คลิกตรงนี้ ขยับดูเนี่ยจะมีเส้นขึ้นแบบนี้ หมายถึงว่าตรงนี้ก็คือตรงกัน ก็คือขยับมาแล้ว ทีนี้ขยับมาแล้วเนี่ย ขยับไปด้านล่างด้านล่างก็คือเอาเมาส์ไปไว้ตรงใต้เส้นเนี่ยแล้วก็กดคลิกนะครับแล้วก็ขยับมา ก็จะประมาณนี้ช่องที่4ทีนี้ข้างล่างเนี่ยมันจะเลยเส้นขอบเราก็ เอาเมาส์มาชี้ก็ขยับขึ้นดูก็ลองเช็คดูก่อนว่าตรงแล้วก็กดเอากลับขึ้นมานะครับ ทุกหน้าก็จะทำใช้วิธีเหมือนกันหมดทีนี้ว่า เราอยากย้ายฝั่งนี้มาไว้อีกฝั่งหนึ่งก็ใช้ Copy คลิกตรงนี้แล้วก็ใช้ Copy ตรงนี้ หรือคลิกขวาก็ได้นะครับ เลือก Copy แล้วก็เมาส์มาวางไว้ด้านนอก แล้วก็วาง แล้วก็ขยับมาวาง ก็ถ้ามันตรงก็คือก็จะมีเส้น เหตุผลที่วางไว้ด้านนอกเนี่ย เราจะเลือกหน้าอื่นไอ้เส้นนี้ก็ไปด้วยนะครับไอ้ขอบที่เรากำหนดไว้ให้ เราไม่ต้องไปทำหลายครั้ง การกำหนดตัวหนังสือให้มันใหญ่ขึ้น ฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ย เราจะเลือกฟอนต์ไหนก็ได้ที่เราชอบนะครับ อยู่ฟอนต์ที่เราคิดว่ามันถูกใจที่เราใช้นะ อันนี้ก็คือผมลองใช้ตัวนี้นะครับ อันนี้ตัวเอียงเราก็เปลี่ยนให้มันเป็นตัวโบสนะก็คือหนา ตัวหนังสือฟอนต์ประเภทของฟอนต์เนี่ยจะใช้ประมาณ 36ถึง48 นะถ้า36มันเล็กไปเราก็ลองใช้ 48 นะ แล้วก็สีนี้ค่อยเปลี่ยนที่หลังนะครับ ก็ทีนี้เมื่อทำตารางไปแล้วเนี่ยก็ทำต่อด้วยการขยับตัวหนังสือให้มันชิดด้านบน ตัวหนังสือตัวเลขเนี่ยให้มันชิดตัวแถวสีขาวๆเนี่ย ก็มาเลือกตรงช่องพารากราฟเนี่ย แล้วก็กดลูกศรมุมนะครับ มุมเนี่ย มันก็จะเห็นขึ้นมาก็คือเลือกตรง line space เนี่ย แล้วก็มา between line ก็คือระหว่างเส้น เลือกต่ำสุดก็คือให้เลือกแค่ 0.9 นะครับ 0.9 ประมาณนี้ ก็คือหลังจากนั้นเราก็มาเปลี่ยนสีที่ตัวอักษร สีช่องแรกช่องวันอาทิตย์เนี่ย ส่วนมากนิยมใช้สีแดงเป็นหลัก ตัวมาก็คือสีต่อมาก็คือให้เลือก more color นะครับ more color แล้วเลือกไปที่ช่อง standard tab standard เนี่ย แล้วก็ใช้สีน้ำเงินนะครับ ส่วนมากจะเป็น2สีนี้ ทีนี้ตารางเนี่ยเขาก็จะนิยมใช้สีดำเป็นสีอื่นก็คือคลิกที่เนี่ยนะ คลิกที่ตารางนะครับ คลิกที่ตาราง แล้ว table design เนี่ยมันจะเกิดขึ้นมา เราก็มาเปลี่ยนให้ตารางเนี่ยมันใหญ่ขึ้น ให้เส้นเนี่ยมันใหญ่ขึ้นใช้ประมาณ1 ครึ่ง สีเอาเปลี่ยนผมใช้ในกรณีนี้ก็ขอใช้เป็นสีเขียว อันนี้เป็น custom ไม่เอา เราก็ไปที่สไตล์ไปที่ Standard แล้วก็กดมาทีนี้ก็มาเลือกตรง Border ให้เลือกตรง All Border นะครับ ก็คลิกที่เราต้องการ ทีนี้มาถึงวันที่เราเขียนที่มันมีอยู่แล้วในช่องวันอาทิตย์วันจันทร์เนี่ย แต่ผมขอให้เปลี่ยนฟอนต์นะครับ ก็คือลบทิ้งทั้งหมดที่มันฟอนต์ที่เขาให้มาเนี่ย แล้วก็อักษรก็ใช้ประมาณ 14 ถึง 12 14 16 อะไรประมาณนี้นะครับ เอา 14 แล้วกัน ใช้ฟอนต์หนา แล้วก็ตัวสีเนี่ย ให้เราเปลี่ยนเป็น สีดำนะฮะ มาใส่ สีในช่องนะเราไปที่ Table Design ก็มาเลือกตรง Fill เนี่ย เลือกนะครับว่าช่องถ้าสีตามลำดับวัน คืออาทิตย์สีแดงนะครับ ถ้าเราจะเลือกทั้งหมดก็คือเปลี่ยนสีตามนี้จันทร์สี นะสีเหลือง นะครับอังคารเป็นสีชมพู แล้วก็กดวันพุธ ต่อไปวันพฤหัสสีส้ม นะ วันศุกร์ สีฟ้า วันเสาร์สีม่วง ก็คือใส่สีตามวัน ทีนี้ฟอนต์ที่เราจะเปลี่ยนก็คือมาที่หน้าหลัก มาเลือกฟอนต์ ทีนี้ก็ใช้สีดำ แล้วก็ใช้ Copy เอานะครับ Copy มาวาง ก็เพจ แล้วก็เปลี่ยนไปตามนั้นนะ ตอนนี้ก็คือเราใส่เรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างในหน้าปฏิทินที่เราจะใส่ ต่อมาก็คือเราจะใส่ รูป กับเว็บไซต์ Google Chrome มาเลย แล้วก็เสิร์ชหาตรงเนี้ย ส่งเครื่อง แต่แล้วก็คือ เลือกรูปก็คือคลิกขวานะครับ แล้วก็ Open Image in New Tab มันก็จะเปิดรูปมาแบบนี้ คลิกขวา Save Image ส่วนมากรูปทั่วไปถ้าเราไม่ไปวางไว้ที่ไหนก็คือ รูปมันจะไปอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ เราก็เซฟไป แล้วก็มาเข้าเว็บไซต์เพื่อจะตัด background นะครับ คือเว็บไซต์ remove เรา remove.bg นะครับ เปิดขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้นะ remove.bg ก็ อัปโหลดรูปขึ้นไป นะครับรูปเราโหลดมาไว้ที่ดาวน์โหลดคือรูปนี้ นะครับ รูปมันก็จะถูกตัดไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเอารูปอันนี้รูปเล็กนะครับก็คือเราก็ดาวน์โหลด รูปมันก็จะลงมาไว้ที่นี่ ทีนี้การเพิ่มรูปเราได้มาแล้วนะครับก็อยู่ใน ดาวน์โหลด ก็มาเช็คปฏิทิน ทีนี้การเพิ่มรูปก็คือมีเพิ่มวิธี2อย่างก็คือ โดยใช้วิธีลากมาก็คือมันก็ใช้คำสั่ง drag and drop นะครับหรือใช้มาหรือเรามาใช้คำสั่ง insert แล้วก็เลือก picture นะครับ คือเพิ่มรูปภาพมา แล้วไปที่ดาวน์โหลด รูปตัวนี้นะครับ มันก็จะมา เราก็ขยายนิดหนึ่งให้มันใหญ่ เราก็จะอยู่ประมาณนี้ ไว้มุมนี้นะครับเราก็ดึงแล้วแต่นะครับก็คือประมาณนี้ไม่ใหญ่กว่านี้ เสร็จแล้วเราก็เขียน วันใต้วันพระเนี่ยเราต้องเขียนวันขึ้นวันแรม ครับก็ไปหน้าหลัก ใช้คำสั่ง draw text box นะครับคลิก text box แล้วก็มาลากเส้น เลือกตรงกลาง เลือกวางว่าตรงกลาง center นะครับ center แล้วก็ เลือกอักษรก็ประมาณ 14 16นะกันนี้ขอเลือกเป็น 14 ก่อน แล้วก็เวลาเพิ่มขนาดเพิ่มอักษรเนี่ยก็เลือกตัว A ใหญ่นะครับ อันนี้เราก็เปลี่ยนสีที่เราต้องการก็คือไปตรงสีตรงนี้นะครับ สมมติเราใช้สี น้ำตาล ตอนนี้เราสามารถขยับเส้นให้มันชิดบนชิดล่างได้ หรือเราจะย้ายถ้าเราขยายไม่ถูกต้องก็ใช้ลูกศรสี่ทิศเอาก็ได้นะครับ ขยับเอา อันนี้ก็คือไว้ประมาณนี้ ทีนี้การย้ายเนี่ยทำพวกนี้ก็คือเราจะไปทำในหลายช่องเราก็ใช้สร้างกลุ่ม คือการทำกลุ่มนะครับก็คือคลิกเมาส์นะครับ คีย์บอร์ดแล้วก็คลิกคลิกแล้วก็คลิกขวา ครับเวลาย้ายก็คือ ก็จะย้ายไปแบบนี้ เราสามารถ ทำเป็นวางไว้ข้างนอกก่อน เพื่อเวลาหน้าอื่นเราก็สามารถเอามาใช้ได้ แก้ไขแค่นิดเดียว Copy เพื่อจะมาใช้ที่เดิม เราก็จะเขียนเฉพาะ วันสำคัญเท่านั้นนะครับ ก็คือ อย่างนี้ต่อไป หน้าหนึ่งเนี่ยเราก็ใส่จนครบนะครับ มีอะไรบ้างที่เราจะใส่ ของไทยของฝรั่งของอเมริกา หรือใช้วันสำคัญที่คนไทยเชื้อสายจีน เราก็จะใส่ไปได้นะครับ อันนี้มาหน้าที่สอง ก็จะเหมือนกัน ครับก็คือ ลบหน้าออกเหมือนเดิม นะครับ ก็จะทำอย่างนี้ทุกหน้า ย้ายเส้นเหมือนเดิมนะครับ นี้ต่อมาก็ ใช้วิธี Copy มานะครับ ของวัน ก็คือ Copy แล้วก็มาวางเลย แต่ จะไม่มาทั้งหมดนะครับ มาเฉพาะวัน อันนี้เราใช้สี เราก็มาเปลี่ยนสี ครับมาที่ Table ไล่สีก็คือมันเป็นสีไล่มาจากด้านหลังมานะครับ นี่ก็มาเปลี่ยนตารางขนาดตาราง ขอ Table ใช้แบบนี้ก็ได้ เราขยับเส้นขึ้นนะครับ ก็ ใช้9นะเมื่อกี้ ครับอันนี้ก็คือทำตาราง ทีนี้ไป ตัดแถวด้านล่างนะครับ ก็คือวิธีลบก็คือใช้วิธีลบแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็มาคำสั่ง row นะครับ delete row คลิกกลับก็คือทำให้ลายก่อน แล้วก็คลิกขวา แล้วก็เลือก delete row นะ คือลบแถว วิธีดูเส้นเนี่ยว่ามันถูกต้องไม่ต้องก็คือเราก็ลองไปเปลี่ยนสีดูนะครับ คลิกขวาเนี่ย แล้วก็ไป table ขนาดตารางสีถูกต้องนะครับ ก็เนี่ย เราลบเส้น แต่ทีนี้ เราทำตัวนี้ก็คือเราเพิ่มยังไง เพิ่มอักษร อาจจะฟอนต์48เลือกปรับนะครับ J9 นะครับ การต่อตรงนี้ก็คือเวลาทำงานก็ อย่าลืมนะครับ ก็คืออาจจะเขียนไว้ก่อนหรืออะไรก็ได้ ครับ ช่องนี้เราก็มาเพิ่ม ตัววันที่เราก็ก๊อปมานะครับ นี่ก็คือ ทุกอย่างทีนี้มาเพิ่ม แถวตรงนี้ก็คือลด ขนาด อาจจะเป็น36แล้วไว้ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เพิ่มมา อันนี้ก็เราก็ไปใช้ชาร์ปนะครับ ก็ขยายนิดหนึ่ง เพื่อเราจะได้เห็นชัดในการ ใช้ชาร์ปนะครับเลือกเส้น ใช้เชฟนะครับ ก็เลือกเส้น อันนี้เราก็เปลี่ยนสี แล้วก็มาเขียนอีกช่องหนึ่ง โดยใช้ text box นะครับ text box มาใส่ก็คือวิธีใช้ก็คือก็ copy ตัวนี้ก็ได้คือทำให้เรา copy มา แล้วก็มาวางเลย แล้วก็เปลี่ยน มันชิดล่างไปแล้วก็ขยับขึ้นนิดหนึ่ง ใกล้เส้นขนาดไหนเราก็มาวางตามความเหมาะสม ครับ เนี่ยก็ได้ ตารางวันที่ครบนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือ การทำปฏิทินทุกครั้งก็คือเราอาจจะเขียนช่องข้อความตรงช่องว่าง แต่ละช่องส่วนมากก็คืออาจจะในปฏิทินช่องหนึ่งก็คือมีประมาณ2หรือ3หรือมากกว่า แต่ถ้าเราจะเขียนก็คือ ควรจะไม่เกิน3ช่องหรือ2ช่อง เราก็ทำแบบนี้นะครับทำลาย แล้วก็ ทำแบบนี้นะครับ เราก็ไปที่ Layout นะครับ แล้วก็เลือก Merge Cell นะครับ มันก็จะหายไป ถ้าเราทำไม่ถูกใจก็ กลับขึ้นมาก็ได้ นะครับ ก็คือ นี่ก็คือการเขียนปฏิทิน ทีนี้บทความข้างล่างที่ช่องที่เรากำหนดเขียนเนี่ยก็เราก็วางเหมือนกัน ต่อมาก็คือการใส่ background ใส่ background คือการใส่ background แบบนี้ครับ คือเราจะเลือก ถ้าเหมือนเดิมเราก็เลือกอันเดิม ครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็นสีอะไรแต่ละอันได้ หรือเราจะเอารูปภาพ มาใส่ก็ได้นะครับ ก็เลือก background เลือก background แล้วก็ more background นะครับ แล้วก็มา picture แล้วก็ insert เลือก background ที่อยู่ในเครื่องเรา โอเค มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ ใส่ background ก่อนที่เราจะเขียน ข้างบนนี้ครับ ถ้าเราจะเปลี่ยน อะไรทั้งหมดนี้ก็คือทุกอย่างต้องเปลี่ยนหมด หมายถึงฟอร์มที่เราเขียนอย่างนี้ ถ้าเราเปลี่ยน ขยับไปที่อื่นตัวหนังสือตัวอะไรเนี่ย มันก็จะต้องเปลี่ยนหมด เพราะบางทีเราตั้งไว้ขนาดนี้ก็คือต้องขนาดนี้ ถ้าเราทำเล็ก แล้วนะ คือปฏิทินทุกหน้าก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สิ้นสุดนะครับว่าการ บรรยายหรือการสอนการทำปฏิทิน Microsoft Office Publisher ปีเวอร์ชัน2019 จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม